ในกล้อง Fujifilm ที่มีเลนส์ติดตั้งตายตัวนะครับ อย่าง Fujifilm X ร้อย เนี่ย ที่ตัวเลนส์จะมี Control Ring เป็นวงแหวนฟังก์ชันเพิ่มเติมเข้ามา โดยในโหมดโฟกัสแบบ Manual Focus วงแหวนจะทำหน้าที่ปรับความชัด แต่ในโหมด Auto Focus Single และ Auto Focus Continue เนี่ย เราสามารถตั้งการทำงานให้ทำหน้าที่อื่น ๆ ได้ โดยเข้าไปที่เมนู Setup Botton Dial Setting Control Ring Setting จะมีให้เลือกนะครับ ก็คือ Standard คือใช้งานปกติ White Balance คือใช้ตั้ง White Balance Film Simulation ไว้ตั้งโหมดสีฟิล์ม Digital Tele Conversion ใช้ซูมภาพแบบดิจิตอล แล้วก็ Off คือปิดการทำงาน